เป็นอีกหนึ่งเรื่องเด่นประเด็นดังวันนี้นะครับคุณผู้ชมกรณีของเสี่ยที่ขับเบนลี่ไปชนรถปาเจโร่จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายนะครับถึงแม้ว่าผลการตรวจแอลกอฮอล์จะออกมาแล้วไม่เมาไม่โดนข้อหาเมาแล้วขับนะครับแต่ล่าสุดปรากฏว่าทางตำรวจกลับมาบอกว่าแจ้งข้อหาเมาแล้วขับแล้วเพราะว่าไม่ยอมเป่าส่งสารฝากขังเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ผลการตรวจเลือดของนายสุทัศน์คนที่ขับรถยนต์หรูยี่ห้อเบนลี่จากโรงพยาบาลตำรวจนะครับที่ปรากฏว่าปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยเจอประมาณสิบกว่ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์กฎหมายไม่เกินห้าสิบถูกไหมครับ
ครับ
เจอประมาณสิบกว่าก็ถือว่าไม่ผิดกฎหมาย ส่วนเรื่องการตรวจสอบความเร็วตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบของสำนักงานพิสูจน์หลักฐานคาดว่าน่าจะรู้เร็วๆนี้เช่นเดียวกับการตรวจสอบยาเสพติดสารเสพติดเนี่ยมีไหมขณะนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จแน่นอนว่าผลตรวจแอลกอฮอล์ที่ออกมาแบบนี้เนี่ยมันค้านความรู้สึกของใครหลายคน
ครับ
พอประกาศออกมานี่ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคมกันเยอะ
อืม
ว่าโอ้โห คุณไปตรวจเนี่ยล่อเข้าไปเกือบตีห้า
ครับ
ผ่านไปหลังเกิดเหตุห้าชั่วโมงแล้ว
อืม
ผลมันตรงไหมแล้วถ้าเป็นชาวบ้านเนี่ยอ้างว่าเจ็บหน้าอกไม่เป่าแบบนี้ได้หรือเปล่าแม้แต่กู้ภัยก็ยังคาใจเลยล่าสุดมีหมอด้วยนี่
ครับ ครับ ครับมีคุณหมอออกมาตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะฮะคุณหมอเนี่ยให้ข้อมูลบอกว่าปริมาณแอลกอฮอล์ไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดประเด็นนี้นะฮะรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒบอกว่าสิ่งที่สำคัญนะครับ
ครับ
ควรจะตรวจภายในสี่ชั่วโมง เต็มที่เลยไม่ควรเกินหกชั่วโมงครับเพราะว่าเมื่อแอลกอฮอล์เข้าสู่ร่างกายนะพอมันเข้ากระแสเลือดไปแล้วเนี่ยนะฮะร่างกายก็จะเผาผลาญแอลกอฮอล์ออกมามันทำให้การตรวจหาแอลกอฮอล์ในเลือดอาจจะลดต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนดได้
อืมครับ
เนี่ยฮะ
ผมฟังคุณเอกอ่านในเดย์อยู่มีคุณหมอมาเปิดสูตรด้วยใช่ไหมสูตรการคำนวณย้อนหลัง
ครับ ใช่ ต้องมีการคำนวณอย่างเช่นเหตุการณ์นี้ตรวจหลังจากเกิดเหตุไปแล้วห้าชั่วโมงถูกไหมครับจริงๆแล้วจะใช้ข้อมูลณตอนนั้นเลยไม่ได้
ใช่ไหม ครับ อืม
ต้องคำนวณหาย้อนกลับไปว่าผ่านมาห้าชั่วโมงแล้วตอนเกิดเหตุเนี่ยมีปริมาณแอลกอฮอล์เท่าไหร่กันแน่อืม
เท่าไหร่กันแน่อืมส่วนอีกกรณีหนึ่งที่บอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยมีผู้ชายมาอ้างว่าเป็นอดีตข้าราชการระดับสูงเป็นอธิบดี ดี เอส ไอ เข้ามาช่วยเหลือพาเสี่ยขับเบนลี่เนี่ยออกไปบอกว่าเดี๋ยวมาดูคดีนี้เองเดี๋ยวพาไปโรงพยาบาลเองเรื่องนี้นายไตรยฤทธิ์ เตมหิวงศ์นะครับอธิบดี ดี เอส ไอ ออกมาบอกแล้วว่าคนที่มีการแอบอ้างเนี่ยยืนยันว่าไม่ใช่ตนอย่างแน่นอนนะตนไม่ได้ไปตนไม่ได้มาจากสายตำรวจด้วยจบมาทางด้านสายแพทย์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเรื่องนี้เลยหากเรื่องนี้มีการตรวจสอบแล้วบอกว่าเป็นตนที่ไปติดต่อขอให้ช่วยเหลือทางคดีจริงๆตัวเองพร้อมที่จะลาออกจากตำแหน่งทันที
ครับ
และถ้าหากพบว่ามีผู้ใต้บังคับบัญชาของ ดี เอส ไอ แอบอ้างว่าเป็นอธิบดี ดี เอส ไอ แอบอ้างนู่นแอบอ้างนี่ไปช่วยเหลือก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างแน่นอนครับ
ครับ
หลายเรื่องบอกได้เลยว่าไม่เป็นความจริงเลย เช่นเรื่องเบนเล่เนี่ยท่านลองดูซิผมผมบอกได้เลยตรวจสอบไปเลยครับไม่มีความจริง
ยืนยันว่าท่านอธิบดีไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับกรณีเบลลี่เลย
ไม่เลยฮะไม่เลยแน่นอนครับถ้าใครมี อะไรที่เป็นเบาะแสท่านมาบอกผมลาออกเอง นะครับเรื่องนี้ ผมยืนยัน
งั้นเดี๋ยวผมสร้อยให้
ขณะที่ก่อนหน้านี้นะครับทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลครับได้ตั้งกรรมการสอบสวนพนักงานสอบสวนในคดีนี้แล้วนะครับพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านก็ระบุว่าได้แจ้งข้อหากับผู้ขับขี่รถเบนลี่เนี่ยก็คือขับรถเฉี่ยวชนผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บแล้วก็ทรัพย์สินเสียหายนะฮะนี่คือก่อนหน้านี้
ครับ อืม ก่อนหน้านี้
แต่ว่าล่าสุดนะครับได้มีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมแล้วครับก็มีข้อหาขับรถโดยประมาทอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลและทรัพย์สินของผู้อื่นและเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส ได้รับอันตรายแก่กายและทรัพย์สินเสียหาย
อืม
รวมไปถึงมีข้อหาขับรถในขณะเมาสุราแล้วครับ
ครับ
นะฮะสุดท้ายโดนนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวไปว่ากันในชั้นศาลต่อไปซึ่งหลังจากแจ้งข้อหาเพิ่มเติมก็มีการนำตัวผู้ต้องหาเนี่ยไปทำการฝากขังต่อศาลอาญากรุงเทพใต้นะครับซึ่งศาลท่านก็ได้พิจารณารับฝากขังตามคำร้องแล้วนะครับ
นี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะครับคุณผู้ชมขอดูอีกทีนะฮะจังหวะที่เสี่ยเบลลี่เนี่ยขับมาแล้วไปชนปาเจโร่คือจริงๆมันมีการสัมภาษณ์ที่เสี่ยสุทัศน์เนี่ยให้คำสัมภาษณ์บอกว่าจริงๆเขาชนปาเจโร่ไม่ได้แรง
ครับ อืม
แต่กู้ภัยเนี่ยเป็นคนชนปาเจโร่แล้วทำให้พลิกคว่ำแต่ภาพไม่ใช่แบบนั้นนะ
ครับ อืม อ้าวก็ต้องตามกันต่อนะครับดำเนินการกันไปตามขั้นตอน